สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับเพจคณิตศาสตร์ครูนุชนะคะ วันนี้ครูนุชมี EP 23 มาฝากลูกๆนะคะ โจทย์ไม่ยากเลยค่ะ จงหาค่า1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆ จนถึง 10,000 นะคะ ถ้าลูกๆจำสูตรไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ข้อนี้คิดง่ายๆนะคะอ่ะครูจะลองให้ดูนะคะ คิดง่ายๆแบบไหนเอ่ย ก็คือเราลองสังเกตตัวเลขดูนะคะ ลองเอา 1 มาบวก 10,000 ก็จะได้เท่าไหร่คะ 11,000 ใช่ไหมคะ ต่อไปคู่ที่ 2 เราลองบวกกันระหว่าง 2 กับเลขที่หน้า 10,000 ก็จะได้ประมาณ 9,999 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเอา 2 มาบวก 9,999 ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ได้ 11,000 เหมือนกันใช่ไหมคะ ลองบวกคู่ที่ 3 สิคะ เอา 3 มาบวกหน้า 999 ก็เป็น 9998 ใช่ไหมคะ มันก็จะได้เท่าไหร่คะ 11,000 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า 11,000 เนี่ยค่ะ บวกกันกี่คู่คะ นักเรียนลองนับดูซิ เพราะฉะนั้นมันจะได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ เวลาเราจับคู่กัน เพราะฉะนั้นจำนวนมันถึง 10,000 นะคะ ครึ่งหนึ่งก็คือ 5,000 แสดงว่ามี 11,000 อยู่ 5,000 คู่ใช่ไหมคะ เราก็มาคูณได้เลยค่ะ จากนั้นเราตอบได้เลยนะคะ เอาละค่ะ 5,000 คูณ 11,000 นะคะ ก็เติม 0 3 ตัวก่อนนะคะ แล้วเอา 5 คูณเลยค่ะ 5 1 5 5 0 0 5 0 0 5 0 0 5 1 5 เพราะฉะนั้นตอบ 50,000,000 5,000 ค่ะ ข้อนี้ไม่ยากเลยค่ะ แต่กรณีที่ลูกๆจำสูตรได้ก็ไม่ยากเลยนะคะ สูตรข้อนี้เป็นเรื่องของอนุกรมเลขคณิตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นอนุกรมเลขคณิตจะมีสูตรว่า Sn เท่ากับ n ส่วน 2 วงเล็บ a1 บวก an นะคะ เอาละไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Sn ก็คือผลบวก n พจน์แรก อันนี้เรามีผลบวกหมื่นพจน์แรกใช่ไหมคะลูก เราก็จะหา s 10,000 นั่นเอง ก็จะได้ n คือ 10,000 เลยนะคะ แทนค่าเลยส่วน 2 ส่วนด้วย a1 ก็คือพจน์แรกคือเลข 1 นะคะ บวกด้วย an ก็คือพจน์สุดท้ายก็คือ 10,000 นะคะ เอาละค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าค่าเป็นไงกันคะ เท่ากันเลยนะคะ 10,000 หาร 2 ก็จะเป็น 5,000 ค่ะ จากนั้นก็จะได้1บวก 10,000 ก็จะได้ 11,000 ค่ะ สุดท้ายมาผลลัพธ์เท่ากันไหมคะ เท่ากันเลยค่ะ คือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือ 50,000,000 5,000 นั่นเองค่ะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนลองทำดูนะ ใครจำสูตรไม่ได้ก็ใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครจำสูตรได้ก็ดีมากเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะมันจะทำให้เรารวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกๆนะทุกคนนะคะ บ๊ายบาย